Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ โจโฟน ทุกคนก็น่าจะแปลกหรืองงๆนะครับ เพราะว่าได้มาอยู่ที่บรรยากาศหน้าเดิมของเรานะครับผม เอกลักษณ์แต่ก่อนของผมก็คือการพากย์เสียงใน Free Fire นะครับทุกคน วันนี้เราจะลองมาพากย์บ้างนะครับทุกคน อันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมมารีวิวหมวก GM โดโมะนะครับผมหรือ GM กาโตะของเรานั่นแหละครับทุกคน ผมก็มากับเพื่อนผมสองคนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น map ใหม่หรือเปล่า ผมไม่ค่อยได้เล่นอะ map อังกฤษอะชื่ออังกฤษอะบอกไว้เลย map นี้อะโคตรใหญ่จริงๆครับทุกคน วงเวลาวงเล็กๆอะมันก็เล็กจริง ๆ ด้วย เออวงเล็กๆอะ อันนี้ผมก็ ลง rank นะทุกคนดูส skill ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะจากการเล่น 4vs 4อะ เออเพื่อนอีกสองคนมันไปนอนกันแล้วทุกคน เออ ก็เหลือแค่สองคนแล้วก็มาไต่ rank บ้างนะครับทุกคน เบื่อ 4v4 แล้ว จังหวะนี้ เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนหรือเปล่าเสียงเท้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนเห็นคนแวบๆนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีคนหรือเปล่า จังหวะนี้โอ้โห มีตัวจังหวะนี้ลากหัวเข้าหัว ดาวไปครับทุกคน เป็นไงทุกคน ก็ผมมันโหดอยู่แล้วไง เรามาดูทรงผม GM กาโตะบ้างดีกว่านะครับทุกคน ก็ประมาณ150เพชรอ่ะเออ ก็เท่อยู่นะ ใครว่าไม่เท่นะ ถ้าใส่กับแว่นตา แว่นตาอะไรนะเขาเรียกว่าแว่นตาที่แบบ ไอ้แว่นตาดำแล้วก็ที่มันมีขาวๆนั่นแหละ ผมบอกเลยโคตรเท่ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจเสียงผมนะครับทุกคนเพราะว่าผมเพิ่งตื่นแล้วผมมาอัดมาพากเลยนั่นแหละ อันนี้ก็ เพิ่งตื่นอะบอกเลยประมาณตี 5 6 โมงอะกำลังตื่นนะครับทุกคน แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนเราก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ฟาร์มของมันก็จะไม่ฟูนะทุกคนนั่นแหละ จังหวะนี้เพื่อนผม down ไปแล้ว down ไปก่อนเพื่อนเลย โอ้โห down ลืมบอกนะครับว่าผมเล่นแยกนะครับทุกคนเอาจริงผมจะบอกไว้ให้นะทุกคนที่ทุกคนได้ยินเสียงไก่มันขันตอนเช้าอ่ะก็เพราะว่าบ้านผมมันมีไก่เป็นล้านตัวเลย เป็นล้านเลยเหรอพี่ <laughs> โมอีกแล้วว่าจะไม่โม้สักคลิป แต่ก็โม้ เวลาที่ผมโม้ผมก็โม้นะเวลาที่ผมจริงจังผมก็จริงจังนะทุกคน เพื่อนผมบอกว่าตรงนั้นมีตัวนะทุกคนตรงที่เพื่อนผมอยู่มีตัวนะ
Run.
เอาละครับ จังหวะนี้ผมก็ได้กำระเบิดสูตรนะครับ ทุกคนเอาอันวาโลมาด้วยแล้วก็ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับ ทุกคน เป็นไงระเบิดสูตรของโจโฟน ดีนะที่เอาอันวาโลมาด้วยครับ ทุกคน แล้วในศพของศัตรูก็มีเหรียญตั้ง 1,400 อะครับ ทุกคนฟ้าแบบโคตรอิ่มอะดูดิ ผมว่าไปชุบด้านหลังดีกว่าครับทุกคนด้านหน้ามันไกลเกินไปด้านหลังยังดีกว่าอีก เหลือ35คนฆ่าไป2คนนะครับ อันนี้จะมารีวิวทรงผม GM กาโตะหรือว่าจะมาทำอะไรครับเนี่ยโอ้โห แล้วก็ไปชุบเพื่อนกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนผมก็ได้ทำการชุบเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เพื่อนผมก็ด่าเอาจังเลยครับทุกคน มาหาที่ทำแคปปกคลิปดีกว่าครับทุกคนทำปกคลิป ดู skill ด้วยแต่ก่อนผมถนัดโคโน่แต่ผมเอาสกายเลอร์มาแล้วครับทุกคน จะฝึกเล่นสกายเลอร์ไงตอนผมกลับมาเล่นใหม่โอ้มีแต่คนเอาสกายเลอร์ใส่แต่ผมอย่างเดียว เอาโคโน่มาก็ไม่ไหวอะครับต้องเอาสกายเลอร์ไป แทนนะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยสกายเลอร์ตอนนี้ผมว่ามันโกงสุดแล้วนะเอาจริงๆแล้วผมก็เป็นประธานบริษัทของ Garena Free Fire จริงๆครับทุกคนผมได้ทำการเอาทรงผม GM กาโตะเอามาขายจริงๆแล้วผมก็เป็นคนรีวิวจริงๆครับทุกคนแต่ที่ผมรีวิวช้ากว่าช่องอื่นก็ ผมตอนนั้นยังไม่มีเงินครับตอนนี้มีเงินแล้วครับทุกคนผมไม่ได้เป็น creator นะครับผม โอ้โหไก่มันก็ขันเอาจริงเลย โดยสกาที่มันอัพชิปได้ก็เป็นเพราะผมเองทุกคน ผมเป็นคนนำมันมาเองให้มันอัพชิปเวล3ได้ แล้วก็เครื่องดีดจิ๋วอะอัปเดตมาใหม่ผมก็ทำเอง ผมเป็นคนทำมาเองแหละ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เล็กๆอะ เอาจริงแล้วผมก็โม้ไปอย่างนั้นแหละ แต่สกากับไอ GM กาโตะผมก็เอามาเองนะไอทรงผมอะ แต่เครื่องดีดอะปัญญาอ่อนจัดเลยใครเอามาก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนโคตรเล็กทำใหญ่ๆก็ยังจะดีนะ มันจะได้มองเห็นง่ายๆนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็น่าจะหาที่ทำปกคลิปนะครับทุกคนสวยๆเหลือ22คนชิลชิล โคตรชิลอะครับทุกคน ไม่รู้อะครับทุกคนตอนนี้หาที่ทำปกคลิปอยู่ แอคครับตอนนี้กำลังแอคครับทุกคน แคปดิโปรแกรมแคปหน้าจอมึงแคปดิแคปแล้วทุกคน เอาอีกรูปหนึ่งแคปยิ้มยิ้มดิเอามึงไม่ยิ้มอ่ะ โอ้โห ยิ้มก็ไม่ยิ้มแคปนานเกินไปหัวหน้า แคปโคตรนานนะครับทุกคน เฮ้ยแคปนานโคตรนาน อ๋อทุกคนผมขอโทษทีนะครับทุกคนตอนนี้เพื่อนผมโทรมานะครับแล้วผมก็ ทำการ บอกมันเป็นที่เรียบร้อยว่ากูเล่นเกมอยู่มึงอย่าเพิ่งถามอย่าทักมาทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการอยู่ที่เมืองทุยเมืองไหนก็ไม่ทุยเมืองอะไรก็ไม่รู้เมืองไหนเมือง อะไรทุกคน แม่งตอนนี้เจอคนละมัวแต่พูดเมืองไหนเมืองอะไรอะไรของกูเนี่ย โคตรเจ็บแม่งยิงโคตรคมเลยเฮียมึงยิงคมจังวะ น่าจะไอตัวนี้น่าจะตึงครับทุกคนตึงหมายถึงกูอ่ะก็จะตายละ โอ้โหมึงยิงแบบเป็นขี้เลย ยิงไหลเป็นขี้เลยครับทุกคนดู โอ้โห ไก่มันก็ขันจังเลยเนาะ โคตรโคตรเจ็บอะดูดิดูเกาะสามผมดิ โอ้โหเกือบแตก จังหวะนี้ดันไอวอลไปครับทุกคนแล้วก็เอากระทะกันไว้ด้านหลังเอากันไว้ด้านหลังนะจ๊ะ โอเคครับทุกคนผมก็ขอหนีก่อนนะครับทุกคนดูมันน่าจะยิงคมมันน่าจะตึงอ่ะ โคตรตึง ในเมืองนี้ก็มีคนอีกเพื่อนผมบอกนะทุกคน เราจะไปอยู่ตรงกองฟางอะครับทุกคน กองฟาง <laughs> ตลกเสียงตัวเองอะทุกคน เสียงเพิ่งตื่นโคตรตลก อันนี้เราจะมา ทำปกคลิปอีกก็ไม่รู้นะครับข้างกองเฟืองนะครับกองเฟืองหรือกองฟางนั่นเลยครับทุกคนแต่ผมกลัวว่ามันจะมีตัวจะยิงนะครับทุกคน ว่าจะตั้งไอวอลนะครับทุกคน ตั้งไอวอลไปก่อนกัน แล้วก็จะมาแอคอีกแล้วนะครับทุกคนโคตรขี้แอคอะ ใครก็ไม่รู้อะขี้แอคเราก็จะ แคปทำปกคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ไม่รู้จะได้ทำไหมอะแคปอย่างเดียวเปลืองไอวอลด้วย โอ้โห เพื่อนผมจะลองปล่อยโดรนนะ ผมว่าในเมืองนี้มันน่าจะเยอะนะทุกคน โคตรเยอะเลยแหละ จังนี้เพื่อนผมกำโดรนแล้วก็ปล่อยมันเรียบร้อยนะครับทุกคน ไม่เชื่อทุกคนรอดูในแมปนะว่ามันจะเยอะขนาดไหน โคตรเยอะตอนแรกคิดว่ามีตัวเดียวนะทุกคน แม่งบวกกันอยู่ด้านในก็มีเป็น10อะ เป็น10เลยเหรอเพ่โอ้โหเดี๋ยวในโดนดิทุกคนโคตรเยอะ โอ้โหเกินไปวะนะ โคตรเยอะครับทุกคน อยู่ที่นี้สิครับจะอยู่ทำไมก็อยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับทุกคนเพราะวงอยู่ใกล้ๆเรานะครับผม เหมือนมีตัวมาอีกยิงว่าวไปครับยิงลมครับยิงลมคมกริบครับทุกคน ยิงลมคมแล้วก็กริบ จังหวะนี้ไอวอลเขียวว่าจะเจาะสกายเลอร์แต่กลัวไม่ถึง เหลือ11คนตอนนี้ยิงไปก็ไม่แตกแตกไปหนึ่งครับทุกคนอีกตัว เรียบร้อยฮะ โอ้โหโคตรตึง อัดตัวตึงๆอ่ะ เอา skill ชิโร่หรือมาโร่หรือเปล่านี่แหละ ที่มันถ้าติด mark มันจะยิงแรงอ่ะ
Surprise, motherfucker.
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอมีเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า